สวัสดีครับนายแพทย์ทวนทศพร สุวรรณจุทะผู้อำนวยการศูนย์หัวใจโรงพยาบาล Phyathai สองครับ อันที่หนึ่งที่เราอยากให้ทางท่านผู้ฟังเนี่ยวัดความดันที่บ้านเพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่เราอยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะลิขิตชีวิตของท่านว่าเป็นตัวเลขความดันโลหิตสูงหรือต่ำเนี่ยที่บ้านจะช่วยได้เยอะเลยแล้วก็เราพบว่าเมื่อมาที่โรงพยาบาลแล้วมีความดันโลหิตสูงเนี่ย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นความดันโลหิตสูงแบบลวงคือไม่ได้เป็นจริงๆแต่ถ้าเอาตัวเลขที่บ้านมายืนยันเนี่ยก็จะพบว่าสามารถทำให้ท่านรู้ได้โดยชัดเจนว่าท่านมีความดันโลหิตสูงหรือไม่ครับ ก่อนที่เราจะวัดความดันนะครับอันที่หนึ่งคือเราต้องไม่ดื่มชากาแฟหรือว่าสูบบุหรี่สักสามสิบนาทีก่อนที่เราจะวัดและเราต้องนั่งพักนิ่งๆนะครับอาจจะสองนาทีถึงห้านาทีควรจะนั่งหลังตรงพิงพนักอย่าไขว่ห้างแล้วก็สุดท้ายแล้วก็สำคัญที่เราเจอบ่อยในโรงพยาบาลนะฮะไม่ต้องแชทอย่าเพิ่งกดไลน์แล้วก็ระหว่างวัดแล้วก็ก่อนวัดเนี่ยอย่าเพิ่งพูดคุยกับใครครับจะได้ได้ค่าตัวเลขความดันโลหิตสูงหรือต่ำอย่างเหมาะสมและเราจะได้รู้ข้อมูลที่ชัดเจนของเราครับคือถ้าเราใช้วิธีไขว่ห้างหรือเรากำลังพูดคุยกับใครหรือเรากำลังแชทกับใครระหว่างที่เราวัดความดันเนี่ยจะทำให้ตัวเลขความดันสูงกว่าความเป็นจริงได้แล้วก็จะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นความดันโลหิตสูงโดยที่เราไม่ได้เป็นครับ เวลาเราวัดความดันจะมีสองค่านะครับก็คือค่าตัวบนกับค่าตัวล่างเวลาเราวัดความดันโลหิตเนี่ยเราควรจะวัดอย่างน้อยสองครั้งแล้วเราก็ดูค่าครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองถ้ามันต่างกันเกิน ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยเราควรจะวัดครั้งที่สามแล้วหาค่าเฉลี่ยนะครับเพราะว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะพบว่าความดันโลหิตมันมักจะสูงกว่าครั้งที่สองและครั้งที่สองเองเนี่ยเป็นค่าความดันที่เราควรจะเชื่อมากที่สุดครับ เวลาเราวัดค่าความดันโลหิตนะครับสิ่งที่เราควรจะพบแพทย์เนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบผมเรียกกันว่าอันที่หนึ่งคือสูงปรี๊ดนะฮะอันที่สองคือสูงเกินจะทนสูงปรี๊ดก็คือเช่นยกตัวอย่างตัวเลขความดันตัวบนเกินหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ตัวล่างเกินหนึ่งร้อยสิบพวกนี้เนี่ยมันสูงเกินไปละแบบนี้เรียกว่าสูงปรี๊ดเลยเจอครั้งเดียวเนี่ยรีบไปพบแพทย์ได้เลยอาจจะมีปัญหาอันที่สองคือสูงเกินจะทนก็ยกตัวอย่างเช่นท่านมีตัวเลขความดันโลหิตของท่านอยู่แล้ววันนี้วัดนั้นมันสูงกว่าเดิมยี่สิบมิลลิเมตรประหลอดร่วมกับมีอาการผิดปกติที่น่าเป็นห่วงเช่นตามัวปวดมึนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกหรือว่าปัสสาวะผิดปกติหรือสีปัสสาวะผิดปกติถ้าเป็นแบบนี้ควรจะไปพบแพทย์เช่นกันครับ ฝากในเรื่องความดันโลหิตสูงอย่างนี้นะครับ อันที่หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยปัจจุบันมีความดันโลหิตสูง แล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรามีความดันโลหิตสูง แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดการรักษาความดันโลหิตสูงไม่ใช่เพียงแต่รู้มัน เราต้องรักษาจนความดันโลหิตสูงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่อย่างนั้นแล้วภาวะแทรกซ้อนก็จะเกิดขึ้นกับเราได้อย่างมาก ขณะที่เราได้รับยาความดันโลหิตสูงแล้ว เราก็ยังควรต้องไปติดตามการรักษากับคุณหมอโดยใกล้ชิดนะครับ ตามคำแนะนำหมอแล้วก็อันที่สองเราควรจะมีวัดความดันโลหิตที่บ้านของเราเอง อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้ง หรือว่าก่อนจะไปพบหมอเนี่ยวัดทักสามหรือเจ็ดวัน แล้วก็ไปพบคุณหมอเพื่อเอาข้อมูลเนี้ยไปปรึกษาคุณหมอเพื่อทำให้กระบวนการรักษาความดันโลหิตสูงของเราเป็นไปได้อย่างดีครับ